เจ้าท่าประกาศเตือนชาวเรือ เฝ้าระมัดระวังการเดินเรือในช่วงฝนตกหนัก คลื่นลมแรง บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย และให้ระมัดระวังการเดินเรือจากระดับน้ำในแม่น้ำโขงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ท่านมนพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้กล่าวว่า นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร ชินวัตร และนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มีความห่วงใยกำชับกรมเจ้าท่าให้เฝ้าระวัง ติดตามพายุตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่ 2 พายุดีเปรสชั่น ลูกใหม่เข้าไทย คาดขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางวันที่ 20 ถึงวันที่ 21 กันยายนนี้ ส่งผลทำให้ไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ตกหนักถึงหนักมาก ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ ในวันที่ 20 จนถึงวันที่ 23 กันยายน 2567 นี้ เฉลี่ย 60-80% ของพื้นที่ นายกฤษเพชร ชัยช่วย อธิบดีกรมเจ้าท่าได้เปิดเผยว่า ในช่วงที่ผ่านมากรมเจ้าท่าได้ออกประกาศที่ 236/2567 เรื่องให้ระมัดระวังการเดินเรือจากคลื่นลมแรง บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จากที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรง บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ฉบับที่ 9 มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 16 และ 17 กันยายน 2567 แจ้งว่าในช่วงวันที่ 16 และ 17 กันยายน 2567 ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก กับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จึงขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดการออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 20 กันยายน 2567 ประกอบกับกรมเจ้าท่าได้ออกประกาศกำหนดข้อบังคับเกี่ยวกับการเดินเรือตามประกาศกรมเจ้าท่าที่ 243/2567 2564 ลงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 เรื่องการออกเดินเรือในทะเลตามความเหมาะสมของความยาวเรือและสภาพคลื่นลมเพื่อความปลอดภัยในการเดินเรือจึงขอให้นายเรือและผู้ควบคุมเรือระมัดระวังการเดินเรือหลีกเลี่ยงบริเวณฝนฟ้าคะนองติดตามข่าวอากาศอย่างต่อเนื่องค่ะเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยที่มีความยาวเรือน้อยกว่า 10 เมตรห้ามออกจากฝั่งไปยังทะเลเปิดในระยะนี้ค่ะและประกาศกรมเจ้าท่าที่ 235/2567 ให้ระมัดระวังการเดินเรือจากระดับน้ำในแม่น้ำโขงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นจากสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงพบว่ามีปริมาณฝนตกหนักสะสมในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ระดับน้ำแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อความปลอดภัยในการให้บริการเดินเรือโดยสารขนส่งนักท่องเที่ยวและการสัญจรทางน้ำกรมเจ้าท่าจึงขอให้ผู้ควบคุมเรือและผู้ประกอบการเรือขนส่งนักท่องเที่ยวพิจารณางดการให้บริการในกรณีที่มีฝนตกหนักน้ำไหลเชี่ยวและล้นตลิ่งในแม่น้ำโขงรวมทั้งติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดค่ะและเตรียมการเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในแม่น้ำโขงทั้งนี้ขอให้ปฏิบัติตามประกาศสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคและภูมิภาคสาขาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อย่างเคร่งครัดพบเห็นความไม่ปลอดภัยทางน้ำหรือติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วนกรมเจ้าท่า 1199 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ News24 สถานีประชาชน ฝ่ายประชาสัมพันธ์ติดตามข่าวกรมเจ้าท่า ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน